ด้วย
ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเหนือสิทธิบัตรยาที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา นายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์ผู้อำนวยการโครงการยุทธศาสตร์หาทรัพยากรคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเห็นด้วยกับรัฐมนตรีสาธารณสุขเพราะกระทรวงสาธารณสุขกระทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศและระดับสากลด้วย และถ้าการชี้แจงเป็นผลสำเร็จผู้ป่วยก็จะมีความหวังเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญยังเป็นสิทธิของผู้ป่วยในการเข้าถึงยาอื่นๆได้ต่อไป
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็มักจะเกรงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ปฏิกิริยาตอบโต้จากเจ้าของสิทธิบัตรซึ่งจะมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายทางการเมืองของประเทศอุตสาหกรรมเราเห็นได้ก็จากกรณีของสหรัฐนะครับเมื่อ ประเทศไทยประกาศใช้มาตรการบังคับใช้สิทธิบัตรยา บริษัทยาข้ามชาติก็เริ่มออกปฏิกิริยานะครับเริ่มด้วยการถอน รายชื่อยาที่จะขึ้นทะเบียนสิบชนิดออกไปก่อน ช่วงเวลาไม่นานก็เริ่มมีปฏิกิริยาจากรัฐบาลสหรัฐตามออกมาครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่าต้องการความกล้าหาญในการตัดสินใจทางการเมือง เพราะว่าจะมีผลกระทบตามมาแล้วรัฐบาลชุดนี้ก็ได้มีความกล้าตัดสินใจซึ่งต้องขอชมเชยยกย่องทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ค่ะ นอกจากนี้อาจารย์บรรทูลก็ยังเสนอแนะให้รัฐบาลเดินหน้าต่อไปแม้จะมีการตอบโต้ทางการค้าจากสหรัฐอย่างกรณีของสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ จี เอส พี แลกกับการให้ประเทศไทยทำการแก้ไขสิทธิบัตรยา ซึ่งการเจรจาในครั้งนี้ไทยต้องจำกัดข้อเรียกร้องไว้เฉพาะที่การแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้น
ผลจากการประกาศใช้มาตรการบังคับใช้สิทธิบัตรก็คือ องค์การเภสัชกรรมของไทยก็สามารถผลิต เกี่ยวกับการ ต้านไวรัสเอดส์นะครับยาขยายหลอดเลือดซึ่งมีผลต่อการรักษาโรคหัวใจเพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคเอดส์ผู้ป่วยโรคหัวใจก็สามารถใช้ ราคาถูกลง นะครับ จำนวนผู้ป่วยที่มีรายได้น้อยก็จะสามารถซื้อยาจำนวนได้มากขึ้นหมายถึงตัวจำนวนผู้ป่วยเองก็จะขยายเพิ่มขึ้นนะครับและนำไปสู่การลดปัญหาด้านสุขภาพจำนวนผู้ป่วยที่จะตายไปเนื่องจากแต่เดิมเข้าไม่ถึงตรงนี้ก็จำนวนลดลงไปอันนี้ก็เป็นผลที่เห็นได้ชัดครับในระยะนี้
ถ้าหากการเจรจาเป็นผลสำเร็จประเทศไทยก็จะสามารถใช้มาตรการบังคับใช้สิทธิยากับยาประเภทอื่นๆได้อีกด้วย